โกยสังขยาเยอะๆอย่างเงี้ยอุ้ยพี่พี่
เฮ้ย เฮ้ยไหวไหมครับ
พี่เป็นอะไรไหมคะ
จะติอะ
จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมา สวัสดีค่ะน้องนุ่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะทัชชี่ก็กลายเป็นเด็กแพ็คของไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มีหม้อของเรากำลังจะหมดแล้วทุกคน ก็ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ต้องรอ pre-order ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่คิดว่าไม่นานอึดใจเดียวก็จะมาอีกแล้วค่ะทุกคนยังไงก็รีบสั่งกันก่อนก่อนหมดอีกรอบอันนี้หมดไปแล้วรอบที่สองนะคะ แต่วันนี้นะทุกคนเราจะไปสิ่งที่กำลังฮอตฮิต fever ที่สุดใน Social อยู่ตอนนี้นั่นก็คือปาท่องโก๋สะบัดน้ำมัน ปกติปาท่องโก๋ทุกคนเขาก็อาจจะแบบซับๆน้ำมันอะไรอย่างนี้ออกใช่ปะแต่อันนี้คือเขาสะบัดเลยทุกคนสะบัดน้ำมันเพื่อให้มันกรอบนานเหนียวนุ่ม แล้วคนต่อแถวคือยาวมากก็คือร้านเปิดห้าโมงคนไปต่อแถวตั้งแต่สามโมงตอนนี้สามโมงครึ่งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเราต้องต่อนานแค่ไหน แต่เราต้องรีบไปแล้วแต่ทัชชี่ก็ยังแพ็คของไม่เสร็จทุกคนทัชชี่
ใจเย็นของเราต้องสมบูรณ์ที่สุด เราต้องละเมียดละไมต้องโกรอได้แต่มีหม้อรอไม่ได้เพราะของจะหมดแล้ว
ก็กล่องไหนแปะปานีตก็มาจากทัชชี่นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ทีมแพ็คไม่มาค่ะหนีไปเที่ยวกับผู้
ใช่ อืม แล้วทีมแพ็คเรานะลาทีแม่งนัดกันลานะคนมันลากันทั้งทีมแพ็คมันไม่ไหวจริงๆเลย รับสมัครทีมแพ็ค
ลางานแยกกันได้ทำงานพร้อมกันได้
ทำงานทั้งวันทั้งคืนได้
ทุกคนรู้ปะว่าปาท่องโก๋มันเกิดขึ้นมาได้ไงเขาไปอ่านมาคือพีคมาก มันเกิดจากความเข้าใจผิดของคนไทยทุกคนสมัยนั้นอะที่คนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะเขาก็ขายขนมหาบเร่ซึ่งขนมที่ส่วนใหญ่พ่อค้าหาบเร่จีนจะพูดถึงเป็นขนมชื่อแรกนะคะ คือปาท่องโก๋ในหาบเร่มันก็มีขนมหลายอย่างใช่ไหมและคนไทยชอบกินไอ้ขนมที่หน้าตาแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้ทองทองอันเนี้ย เออเป็นคู่อันเนี้ยเขาก็เลยคิดว่าไอ้ขนมอันเนี้ยมันชื่อปาท่องโก๋ค่ะทุกคนทั้งจริงๆมันไม่ใช่ชื่อปาท่องโก๋เลยเพราะว่าปาท่องโก๋จริงๆมันชื่ออันนี้
อันไหน
เนี่ย อิมอะไรสักอย่าง
อันไหน
เนี่ยขึ้นรูปอยู่ และไอ้ปาท่องโก๋มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคนมันหน้าตาเป็นขนมถ้วยฟูก็คือถ้าคนจีนนะคะมาไทยแล้วบอกว่าอันนี้คือปาท่องโก๋แล้วก็งงแน่นอน
ตำรวจผมไม่ทำอะไรผิดผมเปล่าผมไม่ทำอะไรเลย รถ ambulance ตำรวจอะไรล่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรากำลังหาอยู่ว่าปาท่องโก๋ที่ดังๆอะอยู่ตรงไหนทุกคน เพราะว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยพี่คะปาท่องโก๋ดัง
ถามเขาเลย
ๆ อยู่ตรงไหนอะ ตรงตรงนี้เหรอ
อะไรมันอยู่ในตลาดสดอ่ะ เมื่อกี้พูดว่าเขามาถ่ายรายการอะไรไม่รู้ตลาดเราจะดังแล้วอะไรไม่รู้
ใช่ ปาท่องโก๋อยู่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงนู้นเหรออ๋อขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้เลยป่ะคะ อันนี้เลยเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ทุกคน
อันนี้วะ
อันนี้ก็คือเขามาต่อคิวรอปาท่องโก๋นะคะ แต่ว่าทำไมมันแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไว้ที่ทำแถวอ่ะเออ
ไม้กั้นไม้กั้นเนี่ย ไม้กั้นเลยนะ
บัตรคิวกดตรงไหนนะ
บัตรคิว
บัตรคิวกดด้านนี้ได้เลยนะคะ
เอาทางโน้น
ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ บัตรคิวก็มีอันนี้ออกมา อ๋อเป็นระบบเลยว่ะ
ไม่เกินคนละห้าชุด
เราไปกดเพิ่มทำไม
ก็คนละชุดไง ไหนๆก็มาแล้วจัดเต็ม
ไหนก็มาแล้ว คนละชุด
สิบห้าชุดสิบห้าชุดเลยเหรอ
เออไปฝากทีมงาน โอ้โหทุกคนนี่แค่เพิ่งมานะครับคิวที่สิบห้าแล้วอ่ะนี่ขนาดร้านยังไม่เปิดนะคือคนมาต่อแถวตั้งแต่ต้นเลยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก๊อตครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ พี่ก๊อตนะฮะก๊อตเป็นนักร้องมาก่อนนะ
ครับ ไม่ใช่ฮะ <laughs> ขายปาท่องโก๋ฮะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อมันมีเครื่องแปลกๆอ่ะผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ตอนแรกก็สะบัดมือกันครับ
สะบัดมือนี่คือแบบไหนครับ
แบบใช้ใช้เป็นเครื่องหมุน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 
อ๋อไม่ใช่อย่างนี้นะ
ใช่ไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
เครื่องแพงไหมคะเครื่อง
ก็สั่งเพื่อนทำมาให้ครับก็เหมือนช่วยช่วยกันมาทำ
สามารถผลิตได้หมดเลย
ใช่ใช่
ฝากผลิตอะไรสักอย่างบ้างได้ไหม
เอาอะไรดีฮะ
<laughs> ผลิตเครื่องอะไรสักอย่างบ้างได้ไหม
คือพอปาท่องโก๋ขึ้นมาปุ๊บก็จะหมุนน้ำมันก็จะออกมาแล้วก็
อ๋อ ขอบข้างนอก
ใช่รูมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะกระเด็นกระเด็นออกมาข้าง
อ่าเนี่ยทุกคนดูดิ เห็นว่ามันจะมีเป็นรูอย่างนี้นะครับมันก็จะรีดน้ำมันออกมาแล้วก็จะตก
ๆเอาเราไปใช้เครื่องซักผ้าฮะ
อ๋อมันเครื่องซักผ้าเออใช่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 
ใช่
แล้วมันก็จะแบบเหมือนเปิดก๊อกเทน้ำมันทิ้งเลย
มาแล้วก็ ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่ม
ใช่มันไหลลงมาปุ๊บ โอ้ล้ำว่ะ เฮ้ย
แล้วคือกระทะเป็นแบบร้านที่แบบกระทะเตรียมทอดเยอะมากแสดงว่ารองรับคนที่โคตรเยอะ
ใช่ คือไม่เคยเห็นร้านปาท่องโก๋ที่ไหนกระทะกระเครื่องมือเยอะขนาดนี้มาก่อน นี่คือที่แรก
สิบสี่กระทะวันหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยกำไรไม่เยอะครับเพราะว่าเราขายกันแค่หกตัวยี่สิบบาทครับครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่วันหนึ่งเราขายอยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยคิวห้าร้อยคิวแล้วแต่วันอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ต่อคิวก็ประมาณสักร้อยสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
อ่า
ประมาณสองหมื่นสามหมื่นบาท
ประมาณสักสามหมื่นสี่หมื่นประมาณ
ต่อ ต่อวัน
สามหมื่นสี่หมื่นต่อวันโอ้
เนี้ยครับใช่ ใช่ครับใช่
โอ้
ก็ถือว่าเอาเรื่องอะ
รวยรวย
ครับ
อุ้ยทำงานทั้งเดือนเลยเนี่ย
แต่ยังไม่หักต้นทุนนะฮะ
ได้ข่าวว่าพี่เป็นจบพุทธศาย
เออเป็นน้องจบบูไซน์ผมจบนิติครับ
อ๋อจบนิติ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ น่าจะเป็นที่แรกที่เดียวในไทยเลยนะ
คิดว่าน่าจะเป็นที่เดียวในไทยแล้วตอนนี้ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วน้องเต้าหู้เขาก็บอกว่าเด็ดเหมือนกันใช่ไหม
ครับน้ำเต้าหู้ของเราก็จะเข้มข้นครับจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่ไม่ไม่ผสมอย่างอื่นแล้วก็จะหอมถั่วเหลืองเป็นพิเศษครับ
ปกติเขาจะผสมอะไรหรอ
ก็อาจจะผสมนมผงบางเจ้าอาจจะผสมนมข้นนมจืดอะไร
อ่า
อ๋อแต่อันนี้เป็น
เงี้ยครับ
คาร์เนชั่นใช่ไหม
เต้าหู้ล้วน
ใช่ใช่ครับใช่
อ่า ร้านนี้มีขายทั้งปาท่องโก๋กะหรี่ปั๊บน้ำเต้าหู้
ตู้อ่ะใช่สังขยาก็ทำเอง
สามอย่าง อ่าหลายอย่างทำเองด้วยอืมเรารอคิวก่อนนะครับอีกยี่สิบห้าคิว
ใช่ครับ
ๆใช่แล้ว
รอสักครู่ครับ
เราขอโทษก่อน
<laughs>
ทุกคนคะนี่คือถังน้ำเต้าหู้คือโคตรเยอะอะ
ขายหมดทุกวันเลยป่ะครับ
ทุกวันค่ะ
โอ้
อันนี้วันหนึ่งผลิตเท่าไหร่เหรอคะ สามรอบค่ะ ไม่รู้ว่ารอบนึงเขาทำมาเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะทำเป็นเที่ยวออกมา
ประมาณกี่แกลลอนได้ครับเนี่ย ไม่รู้ แต่เยอะมากครับคนดูดิ
จริง
เยอะมาก
สิบแปดถังอ่ะแต่มันหอมมากเลยอ่ะแค่กลิ่นตรงนี้ก็รู้สึกแบบ
โอ้หอมจริงหอมจริง
กลิ่นดีมาก
หอมมากเองครับสงสัยนิดนึงทำไมต้องมีน้ำอยู่ข้างนอกเลยน้ำเย็น
มันน้ำร้อนค่ะ
ข้างนอกน้ำร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อทำให้อุ่นไว้เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมันกลิ่นมันไหม้ ถ้าสมมุติว่าเราเอาแต่ถังปาท่องโก๋กลับไป มันต้องคนบ่อยๆเดี๋ยวข้างล่างไหม้มีกลิ่นไหม้
ตายจะไหม้ อ๋อ เก็ตละคือถ้าเกิดว่าเขาใช้ไฟเผาเหมือนกับต้มไปเลยอ่ะ
อืม
มันจะไม่เกิด หม้อใต้หม้อจะไหม้เพราะมันต้องคนตลอดไงเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
ใช่
ที่ทำให้ข้างใต้ไม่ไหม้มันมีวิธีนี้ไง ได้ไอเดีย เดี๋ยวรอไปทำอาหารแข่งกันใหม่ ต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าหนักมากนะฮะ
หนึ่ง
แล้วแม่ค้าก็ตัวเล็กมาก <laughs> แม่ค้าตัวเล็กเหลือเกิน ไม่ธรรมดา
โอ้น่ากินมากทุกคน
โอ้โห
คือเป็นฟองเลยทุกคนเขาใส่ใจรายละเอียดมากอะเขาเอาแบบเทคโนโลยีมาใช้ด้วยนะคะเพราะเขามีการแบบใช้ปืนวัดอุณหภูมิของน้ำมันมันต้องร้อนพอดีเลยใช่ไหมคะ
แต่แค่ยืนตรงนี้กูก็ร้อนแล้วนะทุกคนร้อนมากนะต้อง
มันต้องร้อนเท่าไหร่เหรอคะคุณนะ
เออต้องเท่าไหร่ โอ้สิบห้าเลยเหรอ
ห้าองศาเซลเซียสเหรอ คือเตาอบดีๆเลยอะทุกคนถ้าเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวหน้าเลยเหรอแล้วตอนนี้เขาเริ่มแล้วนะฮะเขาจะเริ่มแล้วครับผมแต่ละคนเริ่มหยิบอุปกรณ์
ให้ดูแบบเหนียวนุ่มมากอ่ะ
เฮ้ยยังจะไปจับของเขานะ
ยังไม่ได้เจอ ดูดิทุกคนมันดูเหนียวนุ่มมากเฮ้ยเอาลงแล้ว
เฮ้ย พอลงว่ามันกลายเป็นอย่างนี้เองเลยอ่ะอยู่ดีมันกลายเป็นคู่ได้ไงไม่รู้จากอันเดียวทำให้คนที่ไม่มีความรักก็มีคู่ได้ เกี่ยวอะไรไหมครับ
ทุกคนเขาเห็นนะคะก็คือพี่เขาอาจจะเอาแป้งสดลงไปในหม้อนี้ก่อนแล้วพอมาสุกสักนิดนึงก็จะเปลี่ยนเป็นหม้อนี้
อ่า
แล้วก็เป็นหม้อนี้แล้วก็เป็นหม้อนี้ทำไมมันต้องเปลี่ยนแบบสี่หม้อด้วยอะคะ
อ๋อ เอามองแล้วมองซ้ายขวาจะถามใครดีวะเนี่ย
หม้อนี้เต็มแล้วก็ต้องใส่หม้อนี้
เอาหม้อที่เต็ม เดี๋ยว
แค่นั้นเลย
ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ชอบการที่แบบว่าเข้าไปเป็นคู่มากเลยอะถ้าจะจีบแล้วก็ล่วงเลยอะ ก็คือพอมันมาจบที่หม้อนี้นะทุกคนเราจะไปสะบัดน้ำมันกันค่ะ ทุกคนเขาจะทำการสะบัดน้ำมันแล้วนะคะ
เพื่ออะไร
เฮ้ยมาแล้ว
หลักการ
ไม่ใส่ได้เยอะมากเลยนะทุกคนถังนึงอ่ะ
เยอะครับแต่ว่าก็ยังไม่พอ
ทุกคนที่นี่เหมือนแบบว่าโรงงานทอดปาท่องโก๋ขนาดย่อย โรงงานโรงงานหนึ่งอ่ะทุกคนดูดิ ยอดอ่ะแล้วทุกคนต่อแถวทุกคนตอนนี้คือเยอะมากแล้วนะคะ
คนเยอะมาก เขาบอกว่ายังไม่เยอะนะ
นี่ยังไม่เยอะนะครับ
นี่ยังน้อยเลยนะโอ้ติดต่อไปถึงข้างหลัง
เพราะว่าเราย้ายเข้ามาเพิ่งย้ายเข้ามายังไม่ได้บอกลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้าก็เลยไม่รู้แล้วตามหาเราไม่เจอ
อ่า นี่คือเห็นเขาใส่ปุ๊บ
กดปั๊บ
หมดเลยนะเออแพ็คใส่ถุงหมดเลยนะทุกคนเอาแล้ววันเดี๋ยวเรารอคิวแล้วก็ได้อย่ามาลองรีวิวกันว่าเป็นยังไง
กดทีนี้ได้คิวแปดสิบเลยนะคะ
ตอนนี้แปดสิบเลยเหรอ
คิวคิวมากสุดเริ่มไปถึงห้าร้อยเลยเหรอ
ค่ะห้าร้อยขึ้นเลยค่ะ
แอบกินซะหน่อยเออเอาเกือบโดนดิบ
เฮ้ยเขาให้เหรอ
เฮ้ยเอามาข้าวครับ
ขอบคุณค่ะเฮ้ย
โอ้โห
ร้อนนะครับร้อน
ร้อนนะครับบอกร้อนนะ
ร้อนจริงร้อนจริง
น้องชอบดูทุกวันเลยตัวจริงน่า
ป๋าถ่ายรูปเปล่ามา
ฉันก็จะบอกว่านึกว่าจะบอกทัชชี่ได้กินฟรี
ครับ อ๋ออ้วนกว่านี้เนาะ
ใช่แต่ตัวจริงน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ได้คนทักนะอยู่ในทีวีอ้วนนะ
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ ได้ครับผมมา
โฟกัสอแมทอแมทอแมทดอกน้องดูทุกวันเลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
น้ำหนึ่งทัชชี่
อ่า
อาอาจุงมาใช่ไหมดูทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
ดูจนแม่รู้จักเลยอ่ะ
เอามือลงได้แล้วได้ไปแล้วครับครับครับ ขอบคุณครับครับ
เป็นน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับผมโอ้ขอบคุณครับครับครับ โอ้มาโอ้ร้อนร้อนกำลังร้อนร้อน
โอ้ใหญ่มาก ชิมนี่
โอ้แต่ดูมีความกรอบมากนะครับข้างนอกนะ
จริง โอ้ my god
อืม
โอ้ my god
กรอบนอกนุ่มในหนึบตรงกลาง
กรอบแบบกรอบที่สุดที่เคยกินมาเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่แบบไม่มีความแบบอมน้ำมันเลยอ่ะมาอีกแล้วเอามาครับ ร้อนร้อนมากร้อนมือมาก
เนื้อเหมือนครัวซอง
แบบ มันติดกันไว้มันก็หลุดออกมาอุ้ย
อุ้ยพี่พี่
เฮ้ยไหวไหมครับ
พี่เป็นอะไรไหมคะ ไม่ไหวไหวไหมอ่ะ
ไหวเปล่าไหวไหมครับ
เหยียดขาได้ปะ
ทำไมเหมือนจะไม่ขึ้น
บีบีฝั่งนี้หน่อยพี่ มามานั่ง ไหวไหม ไหวไหม
นั่งเลยค่ะนั่ง นั่งนั่งได้เลยค่ะพี่ นั่งนั่งนั่งได้เลย
พอดีช่วงนี้หนูไดเอทอะ
ขยับมาอีกหน่อยให้มันเดี๋ยวมันพลิกลงไปข้างหน้า
น้ำหนักเยอะไป ใช่ไหม
อันนี้ไหมกินกินไหมคะกินก่อนไหมคะ
เออกินก่อนไหม
กินก่อนเดี๋ยวหนูไม่ไหวยังไม่มีใครกินเลยเอาเลยเอาเนี่ยเนี่ยไม่ถุงเลยมันร้อน
อันนี้ยังไม่มีใครกินอันนี้ไม่มีใครกิน เอาเลยเอาเลยเอาไปทั้งถุงได้เลยครับผม มันร้อนมันร้อนเอาถุงได้เลยครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ โอ้นี่เขาพี่เขาน้ำเต้าหู้ไปให้ด้วยนะแบบเด็กเป็นลมอ่ะโอ้
ใช่น่ารักมาก
ร้านนี้เขาใจดีมากนะครับผมเนี่ย
นี่น้ำเปล่าเย็นครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอรีวิวดีกว่าของเราเริ่มเยอะแล้ว
นั่งรอคิวแล้วกันค่ะทุกคน
มา
ทุกคนคะเมื่อกี้คือพีคมากเลยคือพี่เขาเดินมาแล้วเขาเป็นลมนะคะทุกคนเขาว่าด้วยที่แบบอากาศมันร้อนด้วยแหละแต่เขาบอกว่าเขาไดเอทอยู่นะก็เลยแบบเป็นลมนะคะทุกคนระหว่าง ที่มาต่อแถวนะคะอากาศมันร้อนจริงๆอ่ะทุกคนเหงื่อนี่โชกไปหมดแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยช่วงนี้อากาศมันร้อนมากด้วยแหละนะประเทศไทยมันเริ่มอยู่ยากครับ
จริงเขาว่าต้องใส่ใส่เดียวแล้วแหละ
ได้จะได้ใส่จีสติงเดินคนเดียว
ได้เดียวเลย เดียวดิ เดียวดิ
เฮ้ยกล้องกล้องพังภาพค้าง นี่ผมเองปะเนี่ยเท่จังอะ
ใครทำให้อ่ะ
อ๋อ
แบลมาก
น้องเด็กเลย
ยอมมาแบลได้มาแล้วทุกคนนี่ น่ากินมากอ่ะกรอบมากมากอ่ะกินให้ฟินที่สุดนะคะจะต้องจุ่มนมไม่ก็จุ่มสังขยาค่ะนี่เลย
โอ้ขอบคุณครับ
ว้า
โอ้
วทุกคนนี่ต้องโกยโกยสังขยาเยอะๆอย่างนี้
โอ้โห โอ้
อืม
ผมลองบ้างเด้
อร่อยมาก มันละมุนนม
โอ้
หอมสังขยาสุดๆ
ทุกคน ทุกคนดู texture ตอนจุ่มนะฮะมันไม่ใช่สังขยาแบบเหนียวเหนียวอะมันจะแบบเป็นครีมครีมแบบ
ใช่ ครีมมี่มาก
อย่างเงี้ย
อืม กรอบไม่กรอบไปไหนอ่ะ
อืม อืม
ข้างในนี่คือเหนียวนุ่มสุดๆอ่ะทุกคน
กรอบนอกนุ่มใน
สังขยาไม่ได้หวานแบบหวานจี๊ดจ๊าดนะทุกคนหวานกำลังดีเลยเน้นละมุนนม
อืม เน้น เน้นครีมไม่ใช่น้ำไม่ใช่ซอสไม่ใช่เจลมันคือสังขยา
ใช่อ่ะ
โอ้ยทุกคนนมข้นแบบไม่หนืดขนาดนั้นนะดูดิ มันมีความเหลวอะ
ใช่
มันไม่มีการผสมนมมาแล้วทุกคน
ว้าวนี่
อืม
ต้องหวานของจริงนี่
อืม
ให้กับนมข้นคือที่สุดหอมมากทุกคน
ผมขอพูดเลย
หอมนมมาก
มันคือ ปาท่องโก๋เฮ้ยอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมไปเกิดแล้วกินมา
ปกติเรากินปาท่องโก๋มันมีความมันมันมืออะ
อืม
มือต้องแบบอย่างน้อยต้องน้ำมันน้ำมันเคลือบเงาอ่ะเออต้องเคลือบเงาอ่ะมันก็มีนะแต่มันน้อยมากเลย
ใช่ ต้องเยิ้มอ่ะต้องเยิ้ม ค่อนข้างน้อยนะครับเทียบกับปาท่องโก๋ทั่วไปคือค่อนข้างน้อยมากๆแต่ความแห้งของมันอ่ะไม่แห้งแบบว่าแข็งกระด้างมันมีความแบบจุยซี่เบาๆด้วยบอกไม่ถูกอ่ะคือมันสดมากคนมันสดอร่อยอ่ะ
น้อยจริง มีปาท่องโก๋มีน้ำเต้าหู้
สามสิบหกถึงสี่สิบเข้าแถวเรียงต่างหากนะคะ เรียงตามลำดับให้นิดนึงนะคะสามสิบหกอยู่ไหมคะ
โอ้ย
สามสิบเจ็ด
โอ้ยชื่นใจมากเลย หายหมดแล้ว
เฮ้ย สดชื่นมากแล้วกินเพลินมากทุกคนอร่อยจริงหอมมาก
เป็นน้ำเต้าหู้ที่แบบกินแล้วดูคลีนอะ
อืม
แล้วแบบหอมมากจริงๆยอมรับในความหอม
อารมณ์แบบเหมือนซื้อ พวกน้ำเต้าหู้แบบในเซเว่นเลยไม่มีความแบบกากหรืออะไรติดเลยเว้ย
เหมือนพวกไวตามินอะ
เออประมาณนั้นเลย
feel นั้นเลยรู้สึกได้และอันที่ขาดไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน
เอาหมดแล้วว่ะ
เร็วจัง นี่เขาบอกกะหรี่ปั๊บเขาก็ดังนะแต่อันนี้คนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะว่าเขาขายกะหรี่ปั๊บด้วยชิ้นมันจะดูแบบกรอบๆนะทุกคน
อ่า เหมือนเขาอิงตามคอนเซปต์เดิมคือน้ำมันน้อยไม่รู้นี่รสอะไร
ต้องลองกัด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อื
อืม
ม
รสเผือก
โคตรอร่อย ไส้แน่นมากไส้เยอะมากอยู่ไส้อะ
อืม แบบไส้แน่นมาก
แน่นมากทุกคน
แน่นจริง
รสสัมผัสคือโคตรโคตรดีทุกคน
แป้งไม่หนาครับบอกเลยว่าแป้งไม่หนา
ไม่ติเลยอ่ะ รสชาติไส้คือดีมากๆเลยมีความเค็มๆมันๆหอมกะหรี่
อืม นะ กะหรี่ปั๊บ อืมถือว่าแป้ง
เฮ้ยทำไม่เหรออร่อย อร่อย
อืมเผือกอร่อยเผือกแบบหอมมากแบบไม่มีความติดน้ำตาลอ่ะ เป็นไง ไม่มีความไม่มีความแบบน้ำตาลผสมอ่ะ
อันนี้อร่อย
อือหือ
อันนี้ที่สุด
กินปุ๊บนึกถึงกะหรี่อันนี้
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
กินปลาต้องขอยู่ดีก็ได้กินไก่มาหนึ่ง
เยอะ
ตักให้ได้เสียงกรอบอะทุกคน แต่แบบ น้องค่อนข้างอยากกิน
น้องหลังนี่หือตามกูแล้วนะ อืม ดี
ว้าว
ต้องลองมาว่ะ
อืมถ้าเราไปแล้วจะรู้
ต้อง ถ้าใครแบบเป็นสายปาท่องโก๋อะไรเงี้ยต้องกินโจ๊กตอนเช้าอ่ะ
คุณ คุณจะลืมปาท่องโก๋มันๆที่แบบว่าน้ำมันชุ่มๆไปเลยอ่ะ
อืม
ดี
โอ้โหปากเนี่ย
ดีปั๊บดีน้ำเต้าหู้ดี
ปากเล่นมากเลยน้ำขาวมันหยดมาจากปากเนี่ย
โอ้นี่จัน you're so
かわいい。
เป็นดีไม่ได้เลยนะ
อะไร โอ้โหเฮ้ยทะลึ่งอย่างนั้นกันเด็ก
อร่อยขนาดนี้ซื้อมาถุงเดียว ใส่ต้องไปต่อคิวต่อทุกคนเขาบอกว่าตอนนี้คิวไปแปดสิบแล้วนะคะอย่างรวดเร็วยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย
ใช่
น้องนี่เขาเป็นลมเขาได้ไหมยัง
ได้แล้ว
น่าจะได้แล้วมั้งใส่แล้ว
อยู่
เอ้ายังอยู่เหรอ
หลังเสา
อ่า
ยังยัง ว่า
น่าจะหายแล้วนะ ด้วยการเติมพลังปาท่องโก๋เข้าไป
ด้วยการเติมพลังความหล่อของโอปป้าชี
โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เราเนี่ยไปรีวิวร้านอะไรเด็ดๆดังๆแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ยังกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจุมม่าเลยนะคะ วันนี้เวลานะคะบ๊ายบาย
บอกยังว่าร้านอยู่แถวไหน
เออแล้วแล้ว
ร้านอยู่ ร้านอยู่แถวไหนวะ ถ้าใครอยากลองนะครับมาได้นะครับผมที่พุทธมณฑลพุทธมณฑลสายสี่นะครับที่ตลาดปากคลองปากใหม่นะครับผม ตลาดแล้ว
ปากคลองตลาดใหม่
ใช่
อ่า
ชื่อร้านปั้นแป้งนะคะทุกคน
อืมต้องมาลองผมบอกเลยว่าต้องลอง
มาเลยแล้วคุณจะได้เห็นโรงงานปาท่องโก๋ขนาดย่อย
ใช่
ที่โคตรอร่อย
ฟินมากน้ำเต้าหู้สดชื่นจริง อยากจะดูดเพิ่มอีกสักขวด
เอาแล้ว มันใช่เอาอันใหญ่สุด จุ่มยังไงถามจริง อันใหญ่เหนียวนุ่มเหมือนกันปะ
เหนียวนุ่มมาก นอกมันกรอบนอกเหนียวในนุ่มหนักกลาง
ใหม่ Oppa and อาจุมม่ามีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นเก็ตใส่กวนอบ สิบห้า นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ